ตายกูจะไปตายใส่นอกวันนี้ แก้ว แก้ว มันมีเสือห้องมาตั้งใจนะ เฮ้ยแต่ผมมีเสือห้องตกลงไปในกูก็ตายแล้วนะ ตายกูได้ได้ ตายก็ตายยังไงยังบักแก้วมันก็โตนลงไปว่าแห้งหอนกลับขึ้นเมื่อกูจะฆ่าตายคือเก่าหอนสู่ลงไปตายแน่น้ำมันแก้วมานอนจังมันนี่ก็จะเย็นดีนะ ประเด็นตัวนี้ดีก็วายเจ้าน้อยธรณีกันอาตกลงไปพ่อเพื่อนได้ซอยเหลือ เออสาธุเด้อคุณลูกคุณเมียก็ได้ เมื่อนี้มารักสมรักษาผู้ขาเด้อเมื่อนี้ละผู้ขาสิดิ่งพระสุธา หากที่ไหนก็ขอผู้ขานี่ตลอดหลอดฟังเด้อนั่งลูกนั่งเมียก็ได้ อาเมน ใจ ใจ นะ
โอ้โหหาว ว่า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 จะหอดมันก็เลิกคักเลิกแน่อยู่ตัวละบาด โอ้ ได้ละบอกของหันนี่ห่วย มันบ่กล้าโตนสิบา โอ้ย จดหมายกับอยู่น้ำมันบ่ได้งมง่ายจังหยังรู้บ่รู้เรื่องรู้เล่าเลย โอ้ยบ่มันที่ล่อกูไปผู้เดียวสิว่า โอ้ยมันขาดซึมแน่แห้งแต่เนาะโอ้กับมันสิโตนมันโตนแล้วป่านนี้ มันมันเห็นอย่างที่ใส่ละไปซ่องมันกันคือมันหัวมันบ่หลนค่าอยู่กองไหน พุ่นมันก็สอดฟ้าซีอยู่บ่ล่ะโอ้ยแต่ละมันไปแลนอยู่
ดีเลยแก้วดีนะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยจังจะใจจังสั่นเว้ยอย่ากูออกมาท่าน
โวยจังสี่ยังไงคุ้มปีเอาทั้งขาลงจะดีกูหัวลงท่าเดียวไหม
วันที่หัวลงจังได้ก็มันหัวมันในท้ององค์แดงนี่เว้ยขามันเป็นหยังก็ไม่เสียบลูกขี้นี่
เว้ยมันกูปีกบ่ทั้งนั้นขาสี่ฟ้าแก่แดง
เฮ้ยตกลงว่ามีน้ำมันตะฟ้าตีแปรแห
เอ้ยแต่ละแก้วเมืองบาดาล
พูดน่ะ
พูดล่ะ
เออ
โอ้ไม่เคยฝ่ายบ้านเฮาตัว
โอ้ยมวนก็อย่างลอยกระทงแตกจดๆอยู่
ที่โบราณที่มือก็ดีได้ดอก
เดี๋ยวนี้เขาเขาหัวต้องหอดพื้นบาดาลเพราะท่านนอนเมือง
โอ้บ่จะนอนในเมือง
เออไปไปต่อไปลอยกระทงแล้วที่บาทไปเร็วเร็ว
ไปขึ้นเลยไปเถอะ
เร็วเร็วใกล้แล้วใกล้แล้ว ทุกวันนี่ เอ๊ะออกแสงขาดเลยโบราณ
บอกบอก
ออกตัวนี้เอามาฝังไว้นี่ฮัน
มันป้ายอย่างมันจะแรงไปตามแก้วมันก็อ่านมันไปอย่าง
โอ้ยป้ายสนามหลวงนั่นนี่
ป้ายสนามยังก็อ่านมันอย่างก็เขียนบางเลยบักหามันป้ายนะ ตาบ่มืดแรงไปตามป้ายต้องป้าย
โอ้ยก็หมวกไปเอิญมึงอะไรเนี่ยมามึงใส่ปัวหลด
อ่านมันป้ายยัง
มันโมแมนมันแม่นป้ายสนามหลวงอ๋อสระเอต้องอ่านว่าเทเลย
บ้านป้ายเทศกาล